9 9ครบหรือยัง9เยอะนะครับเนาะเดี๋ยวจะเลยนะครับยังมี7อยู่ทำไมไม่9ไปหมด นะครับ98นะครับเป็นสูตรบนนะครับ นะครับก็ มานะครับใน97นะครับ นี่นะครับ หามาข้างล่างด้วยนะครับ นะครับ นี่นะครับเป็นสูตรเก่านะครับยังไงก็ต้องขอบคุณสมาชิกนะครับที่ทักกันเข้ามานะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นสวัสดีครับสวัสดีนะครับสมาชิกหวยเด็ดจัดไปทุกๆท่านกันเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับสมาชิกนะครับ ก็มีหลากหลายท่านนะครับที่ทักมามีสูตรเก่าเข้าอยู่นะครับสูตรเก่านี้นะครับเพราะว่าหลุดไป2หรือ3งวดหรือกี่งวดนี่นะครับผมก็เลยไม่ได้ลงอีกให้นะครับมีสมาชิกเข้ามานะครับสูตรนี้เข้าอยู่นะครับแต่ผมไม่ได้ทำลงให้ดูนะครับในงวดที่แล้วเพราะว่ามันหลุดหลายงวดแล้วนะครับเนาะสูตรนี้นะครับน่าจะวนกลับมานะครับเข้าอีกเหมือนเดิมนะครับมาดูกันนะครับว่าจะเป็นสูตรไหนนะครับก็ต้องขอบคุณสมาชิกนะครับที่ทักเข้ามานะครับผม หวยเด็ดจัดไปนะครับจัดทำคลิปขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับจากการคำนวณการดูสถิติหวยที่ออกไม่มีอะไรแน่นอน 100% นะครับเพราะผมไม่ใช่ผู้พิเศษไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้นะครับว่าหวยจะออกตัวไหนในแต่ละงวดขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม ก็จะมีสูตรเก่าให้ดูนะครับแล้วก็อาจจะเป็นสูตรใหม่นะครับยังไงก็นะครับชอบก็ดูนะครับไม่ชอบก็ผ่านผมทำเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะทำคำนวณง่ายขนาดนั้นนะครับก็รวยกันไปหมดแล้วนะครับเนาะ ก็นะครับมีเลขทูปนะครับเลขทูปที่ต้นโพนะครับมีสมาชิกนะครับผมน่าจะ ไม่กี่ท่านหรอกครับถ้าเข้ามานะครับว่าถูกจากเลขทูป3ตัวตรงๆเลยนะครับก็เห็น ผมก็เห็นเป็น9นะครับ9นะครับตัวกลางก็กลับหัวเนาะผมก็มองเป็น9 5 2นะครับ นะครับก็นั่นแหละครับ บางท่านก็มองนะครับท่านที่ดวงดีนะครับเนาะก็มองเป็น997นะครับ <laughs> นั่นนะครับถึงผมไม่อยากจะพูดเนี่ยครับในคลิปว่านะครับว่าเป็นเลขตัวไหนนะครับก็ดูเอาตามดวงนะครับขนาดผมยังไม่มองเลยครับว่าเป็น997นะครับน่าจะมองเป็นตัวกลางเป็นเลข9นะครับเนาะคนที่ถูกนะครับก็นี่แหละครับคนจะถูกนะครับซื้อยังไงก็ถูกนะครับ ก็เดี๋ยวในวันที่ผมเอาชุดไปให้เจ้าแม่นะครับเดี๋ยวผมจะจุดธูปเลยดีกว่านะครับเนาะเอาแต่วันตั้งแต่วันเนิ่นๆเลยนะครับเราจะได้ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็มาดูในงวดที่แล้วนะครับสูตรนี้ไม่ได้ลงให้นะครับ เพราะผมเห็นมันหลุดหลายงวดนะครับก็เลยไม่ลงนะครับ หาในวันที่1กันยานะครับเอาวันที่16นะครับ ก็จะเป็น9 4 5 8 1 1นะครับ แล้วก็88สำหรับในสูตรนี้นะครับหาหลัก10นะครับเอาหลัก แสนนะครับก็คือ9แล้วก็หลัก10ล่างนะครับก็จะเป็น8 ตัวต่อไปนะครับก็คือหลักหน่วยล่างนะครับจะเป็น 1 ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นหลักพันก็คือ 5 จะคูณทั้งหมดนะครับด้วยเลขคงที่ 8 3 2 8 นะครับก็ช่วงนี้ฝนตกนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม98นะครับเป็น 72 83 เป็น 24 นะครับจับบวกข้างบนก่อนนะครับก็จะได้ 6 ในหลัก 10 ตัวแรก 12 เป็น 2 นะครับ บวกหลักแสนเข้าไปก็คือ 9 นะครับ เท่ากับ 1 เป็นสูตรหา 9 คู่นะครับถ้ามาให้มาเหมือนกันก็จะตัดเหลือน้อยลงครับ 5 8 40 นะครับบวกหลักแสน บางท่านถามว่าเลขคงที่มาจากไหนเลขคงที่ก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับก็คือผมคิดขึ้นมาเองนั่นแหละครับที่ต้องนำไปคูณนะครับ แต่ละงวดแต่ละงวดเหมือนกันนะครับในเฉพาะสูตรนั้นนะครับ0บวก9ก็จะเป็น9นะครับได้หลัก10ก็จะเป็น6 1 9นะครับต่อไปเป็นหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย ผมจะนำนะครับในหลักพันนะครับก็คือ5แล้วก็หลัก10นะครับ10ล่างนะครับก็จะเป็น8คูณด้วยเลขคงที่นะครับ7แล้วก็9 5 7เป็น35 8 9เป็น72นะครับบวกกัน5บวก2เป็น7นี่นะครับนำ7ตัวนี้ครับบวกเพิ่มไปทีละ1นะครับก็ง่ายๆเลยครับก็จะเป็น7 8 9นะครับในหลักหน่วยแค่นี้ครับถ้าบวกกันได้5นะครับก็จะเป็น5 6 7บวกกันได้8ก็จะเป็น8 9 0นี่นะครับบวกเข้าไปทีละ1ก็จะได้คู่นะครับของเขานะครับหลัก10ก็จะมี6หลัก10มี1หลัก10มี9นะครับ ก็จะเป็น6 7 6 8 6 9 1 7 1 8 1 9 9 7 9 8 9 9นะครับ ก็จะเป็น9คู่นะครับผลเลยนะครับผลในงวดของวันที่1นะครับกันยายนก็ออกนะครับ9 9 9 9 9 9ครบหรือยัง9เยอะนะครับเนาะเดี๋ยวจะเลยนะครับยังมี7อยู่ทำไมไม่9ไปหมด นะครับ98นะครับ เป็นสูตรบนนะครับ นะครับก็ มานะครับใน97นะครับ นี่นะครับ มาข้างล่างด้วยนะครับ นะครับ นี่นะครับเป็นสูตรเก่านะครับยังไงก็ต้องขอบคุณสมาชิกนะครับที่ทักกันเข้ามานะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นสูตรนะครับก็จะเป็น วันที่16นะครับ เดือน9นะครับนะครับก็ลืมนึกไปเนาะเดือน9ก็ต้องมี9เยอะนะครับ งวดนี้จะมี9อีกไหมเนี่ย ก็ไม่แน่นะครับมาดูกันนะครับ หาหลัก10นะครับหลัก10เราจะนำในหลักแสนนะครับก็คือ9แล้วก็หลัก10ล่างนะครับก็จะเป็น9ต่อไปนะครับจะเป็นในหลัก หน่วยบน7ตัวสุดท้ายก็จะเป็นในหลักพันก็คือ9คูณด้วยเลขคงที่8 3 2 8 9 8เป็น72 93เป็น27บวกกันนะใน9อีกแล้ว72เป็น14นะครับ บวกกับหลักแสนก็คือ9ก็จะได้3 98เป็น72บวกหลักแสน9ก็จะเท่ากับ1นะครับ หลัก10ได้9 3 1หลักหน่วยนะครับนำในหลัก พันก็คือ9แล้วก็หลัก10ล่างก็จะเป็น9คูณด้วยเลขคงที่7แล้วก็9 9 7เป็น63 9 9 81บวกกัน ก็จะเป็น4หลักหน่วยก็คือ4 5 6หลัก10นะครับ ก็จะมี9 3 1จะเป็น9 4 9 5 9 6 3 4 3 5 3 6 1 4 1 5 1 6นะครับ ถามว่าผมชอบตัวไหนนะครับนี่เลยครับเลขจากคำชะโนดที่ผมได้ยังไม่ออกเลยครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็3คู่นี้ครับที่ผมชอบนะครับเรานำไปจับกันได้เลยนะครับผมก็ลองไปดูงวดก่อนนะครับ งวดเพราะว่ามันหลุดน่าจะ 3-4 งวดนะครับลองไปดูงวดที่ลองเข้าดูเนาะนะครับงวดก่อนๆหน้านี้นะครับก็จะเป็นในงวดของวันที่นะครับ16นะครับลองหาวันที่16นะครับ พฤษภาคมก็ต้องเอาผลนะครับของวันที่16นะครับมีนาคมก็จะเป็น5 0 3 4 4 6นะครับ ช่วงที่น่าจะเป็นช่วงที่สูตรเข้านะครับเข้าก็เข้าต่อเนื่องนะครับหลุดก็หลุดต่อเนื่องนะครับหาหลัก10นำในหลักแสนนะครับก็คือ5แล้วก็หลัก10ล่างนะครับก็จะเป็น7ต่อไปเป็นหลักหน่วยบนเป็น6ตัวสุดท้ายเป็นหลักพันนะครับก็คือ3คูณด้วยเลขคงที่8 3 2 8 5 8 40 7 3 7 3 21 บวกกันก็จะเป็น1นะครับ6 2เป็น12นะครับบวกหลักแสนก็คือ5ก็จะเป็น7 3 8 3 8เป็น24นะครับ ได้4บวกหลักแสนก็คือ5นะครับ ก็จะได้9นะครับหลัก10ได้179หลักหน่วยนะครับนำในหลักพันนะครับก็คือ3แล้วก็หลัก10ล่างนะครับจะเป็น7คูณด้วยเลขคงที่7กับ9เหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ3 7เป็น21 7 9เป็น63บวกกันก็จะเป็น4นะครับ ก็จะเป็น4 5 6อะไรนะ <laughs> ในหลักหน่วยนะครับนะครับ ยังไม่หายฟื้นนะครับ <laughs> เจอ9ไปเยอะนะครับ ยังเบอร์อยู่ครับช่วงนี้ก็หลัก10ก็จะเป็น1นะครับ7 9ก็จับคู่ไปเลยนะครับแล้วก็จะเป็น1 4 1 5นะครับแล้วก็1 6 7 4 7 5นะครับแล้วก็7 6 9 4 9 5นะครับแล้วก็96นะครับ9คู่นะครับผลเลยนะครับในงวดของวันที่16นะครับ16พฤษภาคมก็ออก0 5 1 0 9 5นะครับ2 2มาไหมครับมาสิครับนะครับ นี่นะครับ95นะครับตรงๆบนนะครับ ก็นี่แหละครับน่าจะเป็นช่วงที่ หลุดนะครับสูตรนะครับน่าจะเริ่มเข้ามาแล้วมั้งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับยังไงก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับในงวดของวันที่16นะครับกันยายนนะครับเป็นสูตรเก่านะครับเอาชื่อสูตรไหนดีนะครับ สูตรตั้งชื่อนะครับต้องตั้งชื่อสูตรนะครับเนาะสูตรนี้เอาเป็นนะครับในงวดที่แล้วได้มา9798นะครับเนาะเอาเป็นชื่อสูตรนะครับ สูตร นั่นเลยครับ9798เลยนะครับนะครับงวดที่แล้วนะครับเพราะเห็นหลุดมาหลายงวดนะครับผมก็เลยไม่ได้ลงให้ดูนะครับเดี๋ยวจะบางท่านบอกว่านะครับงวดที่แล้วไม่เห็นมีชักสูตรเข้าเลยนะครับก็ บางท่านก็ไม่ดูไม่จบคลิปนะครับก็มาเม้นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับไม่เป็นไรครับผมไม่อ่านนะครับคอมเมนต์ที่ไม่สร้างสรรค์นะครับคอมเมนต์ที่ไม่มีประโยชน์นะครับผมก็จะลบนะครับแล้วก็จะบล็อกไปนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับสมาชิกนะครับที่ทักเข้ามานะครับก็ต้อง ขอบคุณทุกๆข้อความทุกๆกำลังใจนะครับผมว่านะครับ ยากจริงๆครับสูตรนะครับออกมาแบบนี้นะครับ ก็ยังดีนะครับที่มีสูตรเก่านะครับที่เข้าไปนะครับก็อาจจะมีหลายสูตรนะครับไม่จำเป็นต้องตามทุกสูตรนะครับก็เหมือน นะครับคนจะถูกนะครับซื้อยังไงก็ถูกนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ